มาสูงค่ะพี่น้องเจ้าคือเมืองสลอยใจทั้งหลายทบ San Pai Mung ปกเสือตื่นในวันที่หกเดือนธันวาคมสิบสองปีคริสต์สองเฮงสาวหาค่ะ เมื่อได้ทบกันดังของรายการ เตมาอุบลองจุม ที เอ็น แอล เอ เย็นเป็นกว่าซึกเกียรติเคซึกมา เป็นที่เยียวยาก็เลยว่า สักศิลฐานมี วันดังในเฮาคาหันว่า พี ดี เอฟ ซึกเกียรติเขกุนมึง ยามเดียวได้หันจุ่มเฉยเขา เย็นเป็นกว่าซึกเกียรติเขซึกมัน เย้าหยาลีงามเมืองกุดแลเมืองมิด เฮ็ดสังเรียกลายเป็นกว่ามอกกันนั่นไหล จอมเงาลาย ตึกจึงฮือก่ออำเป้เลย ตึกเหนือลิ้น ย้อนซึ่งมันมีฮือมิน ลายซึกมุด อำเป้เลย มือแมนซึกมัน ซุ่ม เวงอันว่านั้น อำหู้เดียว เมื่อเขาตึกมาได้ เขาลาบา ปลิกอันนั้นก็เบรกปลิกมันหลุดไปอ่ะ ก็ไหนได้สืบลำลวย แล่ตึกหลายหลายหลายจีวิง อำเอาปลิกมันไหลยาว กุ้ยกามันตกกำไหนมันก็เอาปลิกมันไหลนั่นก็ ปีหน้าอะไร กำว่าน้องเขียวน้องปิงเกียวเมสีปอกเมืองกุดแลเมืองมิด ใครว่าแน่ ตึกก่อเฮาตึงดีซุ่ม ตึกอมีจุ่มไหล มาจ่อย มากองจิ้นยามสิงนำติเลว่า โหเหงห้า โหลั่น ดอลลาร์ห้าปอนับสอนเป็นเงิน อเมริกัน โปมูจีตาพุงเกี่ยวกองมาลาจึงไหนแล เฮาตึกอยู่ห้างกวย ใจเงินใจกองใจเครื่อง ก็ไหนวันมาได้ ไล่ขึ้นลือกว่าไล่ใจดีคุณมิง เสียวันหลังถอยเอาห่มลมมันซึกมัน เมืองกูเลยเมืองมิด ที เอ็น แอล เอ เย็นเป็นซึกเกียรติเขตำรวจตัวยาซึกมันเป็นเดียวยา อันนี้นะพี่น้องเจ้าคือเมืองสันลอย เรียกไล่ว่ายาว ปอเคยขึ้นเยอะในหลุมหมอเรียกไล่ การเรียกไล่นั่นมีสองเมียว เรียกไล่เจ้าเก่าให้ขึ้นจันขึ้นเยอะ อำนั้นก็เรียกลายเย็นปินกว่า ตะเปเกี่ยวซื้อหงลมซึ่งมัน เฮ็ดไรเป็นไร โลหมอเรียกลายลายเรียกลายนั่นอยู่ดีเดือเอาว่าดี เอาเสียได้ไร จุ่มตาพุ่งเกี่ยวเขาวันมื้อไหน เป็นซึกเกียรติเขซึกมันกว่ายัง กุยก็อยู่ดีเสียนไปใครมาทัดสั่งว่า อย่าไปคัดใจเป็นก็อันจำใจ ซึกมัน ปอคำมาด้วยแน่ เมื่อจุ่ม เอ พี พี โคเขียววันให้แลจุ่มเทียนไอเขาใน เหมือนหิมกันเป็นก็อันจำใจ ซึกมันไว้ก็โลโล สังว่าเทียนไอจำใจซึกมันไรติๆ จุ่มวันให้ก็ตีอยู่ยากปอดห้องแน่ สังว่า เอ พี พี โคเขียววันให้จำใจเลยซึกมันได้ เฉลยซ้ำดีอยู่ยาก กับไหนวันเมื่อได้ป้องบัดด้วยเงาลายนาซึก อันตึกกันห้า อันกึดลือกว่าห้า เจแน่ เรียบได้มีเพียนการมา เฮ็ดหือก็ได้เฮาจำใจตำรวจจะยาซึกมันเฮาได้อยู่ไรเฮาได้อยู่ง่ายเลยเฮาได้รอดเพ อาว่าโคเขียว อาว่าเฉลยเหมือนเดหิมกันจึงไหนไว้ก็รู้ปอดห้องพี่น้องหลาย ย้อนว่าปาฏิยาปีโคเขียววันให้ซึกได้เฮาคานั้นไล่ซุ่มนาตีอุปึงพองงำปอดห้อง นำได้นำว่า อาว่าได้เป็นนั่งปังซ้ายห้าเสียนบีกวดขายน้ำพักกา และดังนำคำ หลายหลายชีวิต แต่ได้อยู่เศร้ากินสร้าง แต่ได้เก็บขอนย้อนเงินแหล่ เฮียงขึ้นเฮียงเยอะขึ้นมาไหลนั่นหลู่หมอเฮ็ดก็ซึ่งมา เฮาอยู่ยาบ้าคู่เขียวก็วนที่ไหน ที เอ็น เอ ก็คัดใจเป็นก็อัน อยู่จำซึ่งมันนางฮือเตไลนาที่อุปเปิงพองงำเฮานะ เหมือนสองจุ่มในปีนอทั้งหลาย เจเลยและพีพีหิมกันอยู่จำซึกมันไว้ก็รู้ปอตัวเกมการเมืองกัน ใครมาลายแน่ กุยกา ใครลาดว่า เมืองใต้ปอดของใน จางเย็นเป็นกว่าเมืองขี่ ลอยลอย เขยิบเจ้าคือกาป่นมา เขยิบปา ซึกมัน อันหันอยู่ ซึกมันมันมาได้กะไรถ่อมขี่ กะไรเฮ็ดก็ขี่ ซึกมันซ้ำเป็นกวน ใจ เมืองขี่กวนใจ ก็หนึ่งอันลีปุนดาขี่ ขี่ขะไรสัง เหมือนมันเดปันย้อนหังย้อนอำใจเมืองมันแลเป็นเมืองใด เพราะว่าอำสติวิริยะ เจ้าคืออันเรียนจึงเรียนเกมการเมืองขิงแข่งเรากันตึกกันหิมกันเจอใน เรียนสุดมาอมาได้อมาลอยอมาเจ้าคือ พี่น้องเอาวนได้ว่าไผก็ได้อำไรญา อำไรญาได้ที่อำไรกินอ่ะ ที่เป็นเขเขากินกว่าลุ่มๆ เขตัวหายโกก้างมันมาได้โหปากเต็มเนี่ยอยู่ในเมืองเขเจ้า จึงหือ เขาก็จึงได้เฮ็ดเดียวย้อนทละเขาเป็นคือขี่เหมือนกัน ในจึงได้แน่ ป้อมาด้วยเนี่ยกูก็ได้หันว่า อาณาอ้อจากเมืองขี่นั่นหิบจิ้มเข้ามา ไล่ขี่เข้ามานั่นเอาโกก้างเป็นซอกดิน เสียได้ไปกว่าตูเมืองใดปอดห้อง สองมาเอาลาปานเขา เกา ป่าไม้ถึงคือขุดโคของอันอยู่ ใต้ดิน เหนือน้ำเหนือดินเจอได้ เปิดห่อลายจึม เพียนกันเข้ามากำอิดกำอิดในเมืองใด อามาร้อยอามาใต้อามากูเจ้าคือจือในเฮากลุ่ม เขียนหน้าที่กันกลุ่มพิษกัน มานะหัวใจเพียนสูงสิได้ขิงตากันเลื่อนสุดมาได้ด้วยกับด้วยมาได้อำเรียมีเผยเลยกินพี่น้องเขาว่า ลอยซุ่มใต้ซุ่มเจ้าคือซุ่ม อันเดไรกว่าลุ่มๆก็ มองมันห้าขี่เมืองหลงกาด้านกุย จุ่มแม่กองจะได้อำนั้นก็อำบ้วนหังหือ ไล่กินมือว่ามามือไหนไล่กินเทียงมือผูกไส้ วันนั้นน่ะเป็นสิ่งที่เอามันว่าละ เตเป็นจังไหนคือพี่น้องเขาว่า อีดีเสียนไปได้อำใครด้วยดีสิ่งกองแตกกานานกุย อำใครด้วยดีเฮาเจ้าคือขิงแข็งโตกันกานานกุย ถูกลีด้วยกว้างๆว่า จ้างเป็นล็อกเกียมอันเบิ่นปันเฮาเฮ็ดดีกัน ปันเฮาสารขัดกันปันเฮาตึกกันปันเฮาหิมนาดีกันลื่นสุดมา อันได้ได้กินเกี่ยวเป็นมันอันได้ได้หลอกกอกเป็นขี้ อันนี้ไหมนะ เฮ็ดสังไดจุ้มเขียนไม้พงเขาได้เย็นเปลี่ยนซึกเกียรติขี่ซึกมันกว่าล่ะ ก็ขี่เฮ็ดเป็นน่ะเนี่ย เกาปีเมืองขี่คุณมิงเนี่ย ขี่เกื้องอยู่ภายจุยาซึกมันสิจอยอุบ จอยละ ก็ติได้ว่าเป็นน้ำมือขี่ อันนี้นะพี่น้องทั้งหลาย มันเฮ็ดก่อล่ะมันก็เฮ็ดก่อจุยาเฮ็ดสังแหละขี่ที่ได้มาเฮ็ดก่อจุ่มเมียกองคือลองคือลองเพิ่มเฮ็ดเพราะเขาเป็นขี่เขาก็เฮ็ดก่อเขาเฮาก็รู้เลยเฮ็ดก่อจั่นจริงเหมือนกันหูมาเพียงกัน อันไหนกู ลายปันเฮียงมันถูกเจ้าคือ ลายขี่ เฮียงเจ้าคือก็ได้โอนก็ได้เดือก็ไม่ ผมจะฮะ หนึ่งใกล้เหียมกันก็หนึ่งใกล้ตาย หนึ่งใกล้ติ๊กกันก็หนึ่งใกล้ซุ้ม ซึกตายอำตายซุ้มอ่ะซุ้มกวนเมืองปลายลุ่มลุ่มเหมือนหนังเมืองห้ามปอดห้องซื่อไหน เพียนการเพราะละขี่และซึกมัน ลายเขาเฮ็ดอยู่วันเมื่อใดอำแค่วันเมืองนิมเศร้าเลยแค่วันเมืองกวาดผ่านปอกวาดผ่านเย่า ลาวปานขี่เขาคือขี่เขา ภูมิอาณาเขา มาเต่ามาเอาอะไรโคของสภาวะในเมืองใดได้เพียนการปืนกำเดียวปีนอนอะไร เฮาติได้ตัวดีใน เป็นเกมมาเลยเกมขี่หลายๆอัน เอาหูเจ้าคือเลยหูใต้โหลกันอยู่วันมื้อนี้ เทียนเอทุลีปองใจ จมแม่ปีโคเขียววันให้ทุลีหูโต การดีสองจุ่มในคัดใจเสดเป็นตะเปมัน เป็นก้อนจำใจมัน ตาหิมนาที่เกาหน้าที่เมื่อนั้น ลึกๆลับๆในเฮาจางตุกลอกอันเบิ่นเพียนการเอาไว้ อันบ่ได้จกตีจิมจอมใน ขี่มันกันนั่นกุย อันเฮาติได้คู่ใน เพียนการตับดอตัวยาซึกมันมีซึก โทตึกซึกอุเปิงห้องงำแลเขาเฮ็ดขุนเมืองมาหมอกะ กลางใจตับดอ ซึกลอยเดียวในมีก็ ซึกวันให้โคเขียวเดียวในมีก็ อันนี้เป็นอันใครไล่ใครเฮ็ดของหมองมันเขาอยู่ ปอเขาซ้ำหู โคเขียวก็ลาว่าโลอยู่จำมันเฮ็ดก็มันดีๆแต่ได้ไล่ขึ้นหน้าที่อุเปิงพ้องงำปอดหอก เจนเอก็หันว่าเฮาตึกมีเผาจ่อยก็เลยได้โลเป็นก้อนเกตเคมันซึกมันเลยอยู่จำมันดีสุดนางฮือปอดของเฮาได้เลยอุเปิงพ้องงำหน้าดินเลยนำ เจ้าเคยเฮาเนี่ยว่วนมันก็ได้กันนะ ในก็ไอ้ปีน้องอะไร ก็ในเลยเฮาอ่ำป้วนเลยในตินในมือขี่เลยซึกมันไล่สีปอกนั่นเฮาว่วนเก็บเลว่วนอีนะ จองแม่นฮะ เมื่อเหลียวในเฮาบ่หันอยู่เย้าว่า ขี่จึมเข้ามา เฮ็ดสะเลยขี่เมืองหลงอ่ำจี้จำสั่งให้ขี่รถหายโกก้าง เอ็ม เอ็น ดี เอ เอ ถอนออกที่เสียนมีลา ย้อนว่าลาวปานขี่เมืองหลงเขามาลงตื่นตั้งนำเลตั้งหลาย เอาลวดเอากามาถือมาไถเสคุดคำพี่น้องวิ่งเสียนบีเขาเมื่อพี่น้องค่ะ เป็นพ่อลีดาพลาแต่ขี่เมืองหลง ลาเซียวใจถอยเฮ็ดสังแลอ่ำใจถอยบ้าเสียนบีได ย้อนมีขี่อยู่ดังหลัง อันนี้กุยลอยๆมาจากเย็นเป็นเมืองขี่ สติดีๆ หมอกจุ่มเมียกองในเมืองใต้แน่ ในหมักตาขี่ป้อยอยู่ดีอันนี้ขี่เมืองหลงเสียได้ด้วย มันเหมือนมัดกันนั่นเว้ย มัดได้เพราะมันกัดเนี่ยมันก็ซ่อดีละ มันเหมือนไก่อ่อนอันอยู่ในมือกันนั่นเว้ย ตีหมิบก็ตายตีปล่อยก็รอด ตีหอดคอมันจะได้ปล่อยลงหม้อคางก็อยู่ดีเคกัน จุ่มแม่กองก้อนห้องซึ่งในมันอยู่ในมือขี่ ขี่เจ้ายื้อก็ยื้อไร ขี่เจ้าถอยก็ถอยไร ขี่ลาทางก็ไรถ่วง อะไรเอาจากเรามึงขี่มันเป็นที่ไหนเอาไว้ป้อเจ้าคืออ่ำฟั่มสติวันเมื่อใดก็ ขี่ได้เตาได้เดียว น้ำได้ขุนได้เดียว นะพอน้ำขุนแล้วก็ยอกปลาง่าย มีดังไป ไล่มาเลยขี่เฮ็ดวันเมื่อใดแน่ ป้อเจ้าคือ กลุ่มมีหมาหน้าหูใจเพียนสูงแฮ โคเขียวก็ว่านาตีห่อป้อหอ เทียนเอาอีก็ลาว่านาตีอุปปึงห่อมา โกก้างก็ลาว่าเกาเลยเอาถึงเสียนวีสีโป้ ลินสุดมาได้ คำเหี้ยวขี่ซีโซเมืองหลงแหล่คำเหี้ยว ปีนุ่งผ้าตรงลงกี่เขาแน่นอนในเมืองได้บ้านของในตีเป็นก่อไว้จังไหน แล้วอะไรก็เลยถามว่าเฮาสำดีได้เฮ็ดหือล่ะชาโกอย่าให้ตกเป็นเครื่องมือมันเครื่องมือขี่ อย่าให้ตกลื่นเดเฮ็ดหือ เจ้าคือแม่กองในเมืองใด อาว่าจุ่มลอยสองนางอาว่าจุ่มวันให้เมืองลาว่า ลอย กูเจ้าคือ เฮ็ดสังเล่มหาไล่อุบกัน ป้อเฮาอ่ำอุบกันไล่แน่เฮาก็ได้เปลี่ยนกว่าจังไหนติ๊กติ๊ก อย่าไปว่าไต้มันอย่าไปว่าเจ้าคือในเมืองใดกันนั่นเว้ยล่ะว่าอันมีเฮียงศึกษาหมื่นปลายมีคือหมินมีเตียงกาขี่ยังดีอื่นบ้านอย่างลูกก่อนหมอกจุ่มเมียกองได้ปอดห้องจื้อได้เลยจุ่มเมียกองเจ้าคือเหมือนหมดเหมือนมัดกันนั่นไปขี่ได้เฮ็ดหืออะไรเฮาห่วมเลยล่ะเฮ็ดสังเลยเฮาหาลายสิได้อุบกันลอยสองนางก็อืมเฮาเนี่ยหัวเฮาเป็นไผปางสร้างก็อืมเฮาได้มีฮือหมินมีศึกษาหมื่นปลายเผยใครตึกมาเลยหัววันให้เฮาเนี่ยตึกต่อตายตายต่อเตียงหัวลอยเฮาเนี่ยเฮาอันตึกเอาปีนี้เท่ากันเออขี่โกกลางเขาเนี่ยอูเขาเป็นผสมหัวเป็นขี่เมืองหลงสีจิ้นผิงเออบ่กลุ่มมาอะไรให้ได้เคียงแม็กแม็กข้างไผ่ข้างมันบ่ไหนได้ปนมือทำปลายออกได้ดีกันได้นะลูกตีวานขึ้นเสียเย็นเป็นเหล่าลูกตีเอิงเสียเย็นเย็นเป็นเถื่อนเวียงมีนะเมืองใดก็คนอยู่บ่ใครมีสังเจ้าคือจะได้นานพร้อมกันมาหน้าหูใจเพียนสูงมันจะได้เกาจ้าเมื่อเขียนเกาให้ติ๊กเกาให้เด่นหิมหน้าที่อ่อนยีดออดเสมันมันสุดได้ศูนย์เป็นนั่นแฮะมังจุงก็ตีเย็นเป็นกว่าขึ้นปีดุจิตแฮะเปิ้นได้กินเกี่ยวนะขี่เมืองหลงและหมองบ้านเขาได้ฮอกเก้สร้างโตเต้เป็นปุนดาเปิ้นเย้าเนี่ยอะไรฝากถึงเจ้าคือในเมืองใดอีกหนึ่งอย่าไปกลุ่มเฮ็ดก้อมันอย่าไปว่นว่ามันเป็นก้นลีมันลีอ่ำมีมันมีในตื้นอ่ำดีเนี่ยแหละเฮาเจ้าคือผู้เอาไว้วันเมื่อได้แสนป้ายเนจุ่มหนึ่งจุ่มหนึ่งนะกูจุ่มเย้าสู่เฮ็ดก้อมันมันเหมือนน้ำปึงเฮอเสือปึงป่าป้อหมอเฮ็ดก้อมันก็อยู่ไรได้มีอาณาเผาเผาก็ใครเป็นก้อนจำใจซึกมันสังเป็นนางยิ่งได้ใครลาดว่าเก้าใครก็เป็นมีน้อยมันเขาใครลาดจึงนั้นเที่ยงรู้ก่อนย่อมหู้พี่น้องเฮาค่ะปีกสว่างมองบ้านเขามีเมียหลายก็ติ๊กใครก็เป็นเมียน้อยอยู่ถามมาได้เลยกินเกี่ยวนั่นนะเจ้าคือในฟังสติกันเอาไว้เฮาอยู่ในอาณาเพิ่นมาหกสิบเจ็ดสิบปีมาออกไปวันเล่นลายเฮ็ดสังหมอเรียกลายเด้ ปีเอิมคือเลยมือหันอันวานได้ ก็เลยลัดกว้างคอในก็ยัง อันนี้ก็ตรงตั้ง เอฟ ซี ผู้ปันแหงเนอในว่า ที เอ็น แอล เอ เป็นเสือ หัดหานงาน เย็นเป็นกว่าซึกเกียรติขีเลยเอาหุ่มโลมันซึกมา ตาอยู่รอดอยู่ไร เฮ็ดสังแลสู่เก่าเฮาฮาไผก็ใครจำใจซึกมานมาลอยๆย้อนใครไรหน้าตีหน้าตีอุปเปิงพ่องงำเขียนดีอยู่กัน ลายในดอกในเฮาจางซูเมอกูเจ้าคือจางซูเมอเนี่ยสติหาลายมันละ อันนี้ก็ ฝากแชร์เป็นพี่รายการตรงดักพี่น้องเฮาค่ะนั่นเอง มาสุขค่ะ